กระดุมเม็ดแรกสำคัญยังไง ผมคิดว่ามันสำคัญนะจำเป็นมากเลย มันก็เหมือนกับชีวิตของเราเนี่ย เมื่อเรารับเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เส้นทางที่เราไม่คุ้นเคยและในกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วในเวลานี้ ถ้าผมจะเปรียบเทียบกับชีวิตเหมือนกับอยู่บนเส้นทางของถนนหลวงเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดในเวลานี้ก็คือว่าเส้นทางนี้มันจะไปสิ้นสุดที่ไหนมันมีอุปสรรคอย่างไร ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็คือถ้าจะมีคู่มือสักเล่มหนึ่ง บอกเส้นทางที่ผมจะต้องระมัดระวังหรือว่าอันนี้จะต้องยึดมั่นนะไม่งั้นจะออกนอกเส้นทาง ผมคิดว่าสิ่งนี้จำเป็นมากๆและยิ่งไปกว่านั้นถ้าเป็นได้ ผมอยากจะได้คนที่คุ้นเคยกับเส้นทางเส้นนี้มากเป็นที่สุดเพราะว่า ถ้าเขาเป็นคนสร้างถนนนี้ มานั่งอยู่ข้างๆผมนี้ เขาจะเป็นคนบอกผมได้อย่างชัดเจนว่าผมจะเดินเส้นทางนี้อย่างปลอดภัยได้ยังไง ดังนั้นถ้าเปรียบกระดุมเม็ดแรกผมคิดว่าพระวจนะของพระเจ้าและพระเจ้าผู้ที่เป็นผู้ให้ถ้อยคำเนี่ยดีที่สุด จะทำให้ผมสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยและจะไม่มีวันหลงทางแน่ๆครับ จำเป็นไหมที่เราจะต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องกับพระเจ้าเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นมากเลย เราจะมีความสัมพันธ์กับใคร ถ้าเราเองไม่มีเห็นความจำเป็นในตรงนี้เราก็พลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไปแล้วล่ะ แต่ผมเชื่อว่าความจำเป็นอย่างที่สุดในชีวิตของคริสเตียนเราก็คือความผูกพันอยู่กับพระเจ้า แล้วเหมือนกับเราเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของการเดินทางเนี่ย ผมเคยขับรถแล้วในระหว่างที่ผมขับรถไปผมไม่คุ้นเคยกับเส้นทางนี้มันตรงและยาวนานมากเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะถึงเมื่อไหร่ แต่ในขณะที่ผมกำลังง่วงและผมกำลังเหนื่อยมีคนโทรศัพท์มาถามผมว่า ถึงตรงนั้นหรือยังถึงตรงนี้หรือยัง มันทำให้ผมตื่นอยู่ตลอดเวลานะ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าผมมีเพื่อนคุยตลอดทางผมคุยกับเขาแม้ผมไม่เห็นตัวเขา แต่เขาคุยกับผมผ่านทางโทรศัพท์ ผมสามารถที่จะคุยกับพระเจ้าและผมก็จะสามารถ ได้รับข้อมูลจากพระองค์ว่าให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาถึงจุดที่สำคัญหรือยังตรงนี้ต้องระวังแล้วนะ เพราะว่าเรากำลังจะถึงจุดแยกแล้วและเรากำลังถึงจุดที่สำคัญมากตรงนี้ถ้าไม่สังเกตดูดีๆอาจจะหลงทางก็ได้ แล้วดังนั้นเนี่ยเมื่อมีคนคอยบอกเส้นทางกับผมอยู่อย่างนี้ตลอดเวลามันจึงทำให้ผมสามารถที่จะเดินทางบนเส้นทางที่ผมไม่คุ้นเคยได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางอย่างสวัสดิภาพด้วยแต่ผมเชื่อว่านี่แหละ คือความสำคัญและความจำเป็นในการที่เราต้องมีกับพระเจ้าครับ การติดสนิทคืออะไร คิดถึงความสัมพันธ์ของคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเรานะ ถ้าเราบอกว่าเรารักเขา แต่เราไม่ให้เวลากับเขาเลยเนี่ย ไม่รู้จะเรียกว่าความสัมพันธ์ได้ยังไง พี่เข็มคิดว่า สำคัญที่สุดก็คือการให้เวลาต่อกันและกัน ในการที่เราให้เวลาต่อกันและกันเนี่ยเรารับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้ผ่านทางการสนทนา ยิ่งมีเวลามากด้วยกันมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์สนิทก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น เราจะรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าหรือการติดสนิทกับพระเจ้ายังไง พี่คิดว่าเราควรจะต้องจัดเวลา ให้กับพระเจ้า เพราะว่าถ้าเราจะมาหาเวลา เพื่อกับพระเจ้าแล้วคงจะเป็นเรื่องที่ยากเพราะเรามีกิจวัตรอะไรเยอะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะพี่เข็มคิดว่า เราจำเป็นที่จะต้องวางพื้นฐาน หรือรากฐานชีวิตของเราไม่ใช่อยู่บนอารมณ์และความรู้สึกเพราะสิ่งนี้มันหลอกเราได้ แต่คิดว่าเราควรจำเป็นที่จะต้องวางพื้นฐานชีวิตของเราอยู่บนเจตนารมณ์ ผมขอหนุนใจพี่น้อง ในเรื่องของการติดกระดุมเม็ดแรก ชีวิต christian เราจำเป็นที่จะต้องมีการทบทวนชีวิตของเราอย่างสม่ำเสมอ การตรวจสอบชีวิตของ christian ต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งพระวจนะของพระเจ้า เพราะนั่นคือถ้อยคำที่ไม่มีวันทำให้เราหลงทางได้ อ่านพระคัมภีร์เป็นประจำ และติดสนิทกับพระเจ้าโดยการอธิษฐาน ผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าชีวิตของเราดำเนินอย่างถูกต้องกับพระเจ้า เราก็จะไม่เสียเวลากับสิ่งอื่นมากเกินไป เพราะว่า หากเราเสียเวลาหรือให้เวลากับสิ่งอื่นมากเกินไป อาจจะทำให้เราต้องเสียเวลา เสียทรัพย์ เสียความรู้สึก และสูญเสียความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมว่า เราอาจจะต้อง เสียศูนย์ในการดำเนินชีวิตของเราด้วย การดำเนินชีวิต christian ที่สำคัญที่สุดในการติดกระดุมเม็ดแรก จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจำเป็นที่จะต้องให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานแห่งชีวิต และติดสนิทอยู่กับพระเจ้าของเราโดยการอธิษฐาน และเราจะไม่มีวันหลงทางแน่นอน กระดุมเม็ดแรกของเราติดถูก ชีวิตของเราก็ไม่บิดเบี้ยวแล้วล่ะครับ